อันนี้คือไข่หอยเม่นนะคะ ถูกมากๆเลย ทั้งกล่องเลย 750 บาท อุ้ยนี่ อันนี้คือสดๆเลยนะคะ โอ้เรามากินท่ามกลางหิมะ <laughs> ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆ แล้วส่วนใครที่มาตลาดนะคะ ตอนช่วงหน้าหนาวก็จะเห็นแบบนี้เลย จะมีหิมะเต็มตลาดแบบนี้เลยค่ะทุกคน
どうもどうも。
どうもどうもมาพบกับเราสองคนเองแล้วในช่องกินอยู่
K U D
ดีนั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้กิ๊กกับมิจิเราจะพาทุกคนมาเดินตลาดเช้า
はいはい。ตลาดเช้า
ฮาโกดาเตะนั่นเองค่ะทุกคนอยากจะบอกว่าใครมาฮาโกดาเตะห้ามพลาดตลาดนี้อย่างเด็ดขาดถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย
行きましょう。
ไปทุกคนนี่ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงตลาดแล้ว วิธีการมาเดินตลาดคือง่ายมาก ตรงนู้นเห็นปะอันนั้นนั่นคือสถานีรถไฟ JR ฮาโกดาเตะนะคะ แล้วก็เดินไปทางขวาเดินตึ๊ดๆ2นาที ไม่ถึงอ่ะ1นาทีนะไม่จริงนะ1นาทีก็ถึงแล้วเอาจริง ไปเข้าตลาดกันเลยดีกว่าโอ้สวยนี่ทุกคนดูของสดสิโอ้มีปูปลาหอยแบบสดๆแบบนี้เลยนะคะ
กินที่นี่ได้เนาะ
เราสามารถที่จะสั่งและกินที่นี่ได้เลย ร้านค้าเยอะมากเลยมิจิ
ไม่อยู่
ก็สามารถซื้อไปเป็นของฝากได้ด้วยเนาะ
ส่งได้ส่งได้
ดีมากเอ้ยส่งได้ด้วยเหรอ
ส่งในญี่ปุ่นนะ
อ๋อส่งในญี่ปุ่นโหตกใจนึกว่าส่งกลับไทยได้เลย ตลาดเช้าเนี่ยถือว่าใหญ่มากเลยนะ แล้วก็เขาจะขายพวกของสดเป็นเพราะว่าฮาโกดาเตะเนี่ยเขาจะมีทะเลด้วยนั่นเองนะคะคราวนี้โอ้โหละลานตามาก จะซื้อไปกินเองก็ได้ หรือว่าจะซื้อเป็นของฝากก็ได้นะ ตายแล้วจะกินอะไรดีล่ะพอยต์หลักๆของที่นี่นะเขาจะมีการเหมือนว่าตกปลาหมึกสดๆตรงนี้ ตรงนี้แต่วันนี้ ไม่มี อะไรวะ เราตั้งใจมาตกปลาหมึกกันเนี่ยแต่วันนี้ไม่มีไม่เป็นไร เรามีเงิน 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 ใช้เงินแก้ปัญหา ซื้อกินก็ได้วะที่นี่เนี่ยมีของกินค่อนข้างที่จะเยอะมาก และมีร้านค้าถึง 250 ร้านด้วยกันเลยค่ะทุกคน ทุกคนดูดิ พอออกมาข้างนอกแล้ว โอ้
หิมะเยอะ
หิมะเยอะมาก เฮ้ย คือเราจะได้ feel อีกแบบนะ ถ้าใครแบบมาเที่ยวฮาโกดาเตะตอนหน้าหนาวอะไรเงี้ย ยิ่งมาเดินตลาดดูดิ
ดีนะ
แปลกตามาก อันนี้ก็จะเป็นของสดนะคะ เราสามารถที่จะสั่งตรงนี้แล้วก็เขาจะทำให้เรา แล้วกินได้เลยใช่ไหมมิจิ
กินที่นี่ได้
ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า นี่ไงเจ็บใจว่าไปนะเนี่ยตกปลาหมึกเนี่ย วันนี้ปิดทางนะไปค่ะทุกคนเราไปเดินตลาดกันต่อดีกว่า แต่ว่าตลาดนี้นะคะ เขาเปิดทำการทุกวันเลย แล้วก็ด้วยความที่เป็นตลาดเช้าใช่ไหม เขาเปิดกันตั้งแต่ตี 5จนถึงเที่ยงนะคะ แต่เฉพาะหน้าหนาวนี่แบบนี้หนาวหิมะขนาดนี้ เปิดตั้งแต่6โมงถึงตอนเที่ยงนั่นเองค่ะทุกคน ของกินเยอะมาก อูนินั่นเองไข่หอยเม่นนะร้านนี้ดังมากคือขวัญใจคนไทย
ใช่
คนไทยมาเยอะมากร้านนี้
มากจริง
เยอะมากนี่ทุกคนแล้วดูตลาดดิ โอ้กว้างมากแล้วดูหิมะดิ สุดยอดเลยอ่ะเราก็เดินกันวนรอบตลาดเลยนะ แต่ว่าของกินที่นี่ดีตรงที่ว่าราคาไม่แพง
ไม่เป็นนะ
ใช่ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยนักท่องเที่ยวมาแล้วเขาจะแบบทำราคาให้แพงเงี้ยไม่ใช่ทุกคนก็สามารถที่จะมากินได้ค่ะ อุ้ยมาเด็กจะดูทุกคนดูปูเขายังเป็นอยู่เลยอ่ะ ยังเดินอยู่เลย <laughs> ดูปูเลย ทุกคนเห็นปะหิมะตกแล้วเดี๋ยวให้ดูชัดๆดูดิ หิมะตกแล้วอ่ะ โหเวลาที่แบบมาเดินตลาดหน้าหนาวนี่ก็ดีอย่างเนาะ ได้บรรยากาศตลาดแบบนี้ด้วยแล้วก็ได้เห็นหิมะตกไปด้วยนะคะ
โอ้
ฟินฟินเลยดูดิ นี่ทุกคนแล้วยังมีปลานะคะมีปูแล้วก็ มีหอยเยอะมากและราคาถูกหมดเลย อันนี้ราคาเท่าไหร่นะสองอันหนึ่งสองอัน300สองอัน300 บาท อันนี้คือไข่หอยเม่นนะคะถูกมากๆเลยทั้งกล่องเลย750 บาทเป็นของฮาโกดาเตะด้วยเป็นของ Hokkaido เลยอะ เราสามารถที่จะซื้อแล้วกินที่นี่ได้เลยนะคะโหดีมากเลยนะ คิดดูว่าการที่มาตลาดเช้าฮาโกดาเตะนะคะนอกจากได้ของสดแล้วยังได้ของถูกอีกต่างหาก อุ้ยนี่อันนี้คือสดๆเลยนะคะ นี่เขาก็จะเลือกให้เราแบบนี้เลยเราแค่สั่งแบบ เนี่ยเราจะกำลังจะมากินซาชิมิกัน โอ้โออิชิโซ
どうぞ。
ให้
あったかいとこで。で、これコーヒーも、ここ寒いからダメ。コーヒーもサービス。
あ、
コーヒーもサービス。おいで。
โอ้ ไป พอสั่งตรงร้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกิน
素晴らしいところだ。あったかい。
<laughs> เขาบอกข้างนอกหนาวไปกินในร้านเถอะบอก เฮ้ย
お店じゃん。
เฮ้ย
どうぞどうぞ。
お店なんですか。
เฮ้ยทุกคนดู เมื่อกี้เราซื้อตรงนั้นนะคะ แล้วคุณลุงพาเรามาข้างในนี้แล้ว เฮ้ย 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 ทุกคน เขาจะพาเราไปไหน ดูดิดูทางเข้าเลย
お店に着いた。
เฮ้ย อันนี้เป็นป้ายร้าน ไหน
はい、どうぞ。
เฮ้ยเป็นร้านจริงๆด้วยค่ะ
はい、どうぞ。
แล้วดูทางเข้ามา ฮะ โอ้เดี๋ยวต่อไปมาสุดยอด ทุกคนดูดิอันนี้คืออุนิที่เราสั่งดูดิมาเป็นกล่องแบบนี้เลย
นะ
เยอะมาก อันนี้750 บาทเองอะ นี่ทุกคนและนี่คืออาหารของเรานะคะ ที่เราสั่งมาเมื่อกี้ อันนี้คืออุนิ750 บาท ถูกมากอุ้ยนี่ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
อันนี้คือหอยนางรม
ね2อัน300บาท
2 อันนะคะ 2 ตัว 300 บาท ตกตัวละ150เองอะ
105
นี่ส่วนอันนี้คือหอยเชลล์คือแบบ อยากให้ดูว่าใหญ่มาก อันนี้240 บาทเองทุกคน สรุปมื้อนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ไหมเจ๊
เอ๊ะ
คำนวณ นี่ค่ะทุกคนและนี่คือ ไข่หอยเม่น แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีแบบว่าหลายหลายแบบมากเลยนะ แต่อันนี้เขาจะเรียกว่าเอนซุยอุนินั่นก็คือพอเขาได้ไข่หอยเม่นมาแล้วใช่ไหมเขาก็แกะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอามาทำการล้างกับน้ำเกลือ มันจะมีรสชาติที่หวานและจะเก็บความสดไว้ได้ แต่จะเก็บไว้ได้ไม่นาน แต่ในข้อดีก็คือด้วยความที่เก็บไว้ได้ไม่นานเนี่ยมันจะมีความสดมากและก็อร่อยมาก อร่อยมาก หวานมาก
ไม่ต้องใส่โชยุหรอ
ไม่ต้องใส่อะไรเลย สดมากทุกคนหวานแบบ หวานมากๆแล้วมันจะมีความเค็มของเหมือนกับน้ำทะเลอะนิดๆอะ สดมากเลยค่ะทุกคน โหอร่อยมากและคิดดูว่าอันนี้ราคาเพียงแค่750 บาทและที่สำคัญเป็นของฮาโกดาเตะด้วยแล้วสามารถที่จะกินได้แบบนี้เลยคือ การมาตลาดเช้าเนี่ยเป็นอะไรที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ไข่หอยเม่นถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ ด้วยความถูกเราจะกินได้แบบไม่ต้องคิดอะไร แล้วเรามาใส่แบบนี้เลย ให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆ อยากจะบอกว่าสดมากอยากจะส่งถ้วยนี้ไปให้ทุกคนเลยค่ะ โอ้ใส่โชยุไปนิดหน่อยนี่ทุกคน มันจะมีอะไรที่ดีไปมากกว่านี้อีกวะ คือมาตลาดแล้วนี่แหละ กิ๊กกับมิจินะชอบมากชอบตลาดมาก และเข้าใจว่าทุกคนก็อยากที่จะกินแย่แล้ว คำนี้กินเผื่อทุกคนนะคะ ทุกคน อุนิหอมมากแล้วแบบเป็นครีมมี่มากเลยอ่ะแล้วแบบ หวานมากโอ้โห ขอตัวไปกินก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้ว พี่จีไม่ได้กินเลยกิ๊กกินจะหมดแล้ว <laughs> พี่จีลองชิม ชิมไปเลย
อืม
เป็นไง ฉันบอกเธอแล้ว หวานปะ
หวานมากไม่ต้องใส่โชยุนะ
ไม่ต้องใส่เลยคือมันหวานมากแล้วมันมีความเค็มนิดๆเนาะ
อร่อยจริง
เมื่อกี้ไม่แพงเลยนะเราเช็คเงินไปเพียงแค่ 5,000 เยน
5番円。
ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,500 บาททุกคนเราได้อูนิขนาดนี้เลยแล้วมีหอยแต่สำหรับกิ๊กกับมิจิก็คือเราว่าไข่หอยเม่นคือคุ้มสุด
คือ
คุ้มสุดถูกมากแนะนำเลยร้านนี้เลย
เนาะ แนะนำถูกมาก
ไป เดินดูตลาดกันต่อดีกว่าโอ้ดูหิมะตกมากเลย <laughs> แต่ช่วงนี้ด้วยความที่แบบว่ายังไม่มีนักท่องเที่ยวเนาะแต่ว่าร้านค้าก็คือเขาก็ยังเปิดกันปกตินั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าทุกคนสามารถกลับมาได้แล้วเงี้ยโอ้โหอยากจะบอกว่าตรงนี้นี่คือ
ร้านเพ
คนแน่นมาก
คนแน่นมาก
ไอ้มิจิไอ้ร้านแรกที่ตอนที่เราเข้าไปอ่ะมันมีร้านข้าวโพดอ่ะ
อ๋อ
อยากกินจัง
โอเคข้าวโพดสีขาวนะそのまま食べれるんですか？
อันนี้อันละ400นะคะก็120 บาทถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยอันละ90 บาทเราเอาสีขาวดีกว่า
一個で。
ให้ก่อนนะใช่ไหม
はい。
และนี่คือข้าวโพดสีขาวโอ้เรามากินท่ามกลางหิมะ <laughs> เอามากินข้างนอกเพราะว่าถ้ากินในตลาดเดี๋ยวข้าวโพดมันจะดูเป็นสีเหลืองเพราะมีไฟ <laughs> มากินข้างนอกเห็นปะข้าวโพดเป็นสีขาวเลยค่ะทุกคนดูดินี่เราแกะเรียบร้อยแล้วกินเลยนะ มันหวานนี่เขาใส่น้ำเชื่อมป่ะเนี่ย
อืม
นี่รสชาติปกติเลยเหรอ
อืมปกติ
โห ทุกคน มันหวานมากแล้วแบบมันบวกกับความเย็นๆเนี่ย มันดูอร่อยมากเลยอ่ะเฮ้ย มันหวานมากทุกคนมันหวานแบบเหมือน เขาไปชุบน้ำเชื่อมมาแล้วจริงๆเลยอ่ะ อร่อยมากไม่เจียงเค็ม เป็นไง
<laughs>
เป็นไง หวานปะ
ว้าวมาก
มันหวานแบบมันเกินข้าวโพดที่เราเคยกินมาเลยนะเยอะเลยนะ
มาก คุ้มไปว้าวมากจริงๆ
เนาะเหมือนไปอยู่ในน้ำเชื่อมมาแล้ว
สุดยอด ねอร่อย
กินนะไม่หยุดอ่ะอันนี้กินได้ไม่หยุด
อืม ต้องกินต้องกิน
ต้องกินเลย
อร่อยมาก
มาตลาดปลาต้องกินข้าวโพด <laughs> นี่นะคะทุกคนและนี่คือบรรยากาศของตลาดเช้านะคะแล้วข้าวโพดอร่อยมากแนะนำเลยต้องกินกินไม่หยุดเลยจริงๆและตอนนี้หิมะตกมาหนักมาก
กินไม่หยุด ที่มันออกน้ำมาก
ใครมีแผนมาเที่ยว Hakodate อย่าลืมมาตลาดเช้าเขาเปิดกันตั้งแต่ตี 5เลยค่ะ